สวัสดีครับทุกคนพบกับกับผมอีกครั้งในช่อง บอสส์ ดอท com นะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างนะครับ ผมและครอบครัวก็พากันมาทัวร์ศรีสะเกษนะครับทุกคน
ถึงศรีสะเกษแล้ว
ทุกคนครับก่อนที่กับผมและครอบครัวจะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ ก็มาแวะพักรับประทานอาหารที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก่อนนะครับทุกคน เมนูก็คือส้มตำไก่ย่างนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะครับทุกคน และก็เป็นสถานที่ที่สองนะครับที่เรามาท่องเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคน
โมเมนต์
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับทุกคน ซึ่งก็เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วครับ ที่เราจะมาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคน เดปลากระโดด อันนี้มากับน้องๆนะทุกคน สนามเด็กเล่น ตอนนี้เราจะเอาเด็กไปปล่อยนะฮะ
หวานเจ้า
เอาเด็กไปปล่อย เดี๋ยวเอาเด็กไปปล่อยก่อนนะครับ ทุกคนครับตรงนี้คือสถานที่ที่สมเด็จย่านะครับ เคยมาประทับนะครับ นี่นะครับเขาเขียนไว้ว่าห้ามนำอาหารขึ้นมารับประทานบนพระพระพรา กล้องอาจจะเบลอๆหน่อย อ๋อสว่างมากคนเดินทางกลับ คือต้นรวงผึ้งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ปลูกไว้นะครับทุกคน อันนี้ผมจะจำไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเผื่อปีหน้าผมจะได้มาอีกว่า ปีนี้มันโตเท่านี้แล้วปีหน้ามันจะ โตขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็คือเป็ดนะครับ เรามาดูว่าใครจะลงไปปั่นเป็ดนะครับ ทุกคน ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนเป็ดนะครับทุกคนนี่ครับน้องครับผม
มันโมเมนต์ปิด
ตอนนี้เรากำลังปั่นเรือครับทุกคนผมก็กำลังปั่นอยู่นะครับ ชมวิว สวยมาก
ปั่นสุดเลย
ปั่นต่อไป
ปั่นหอดพูดสุด
อืมอีกไกลค่ะทุกคน
เข้ามาถ่ายอย่างของเขา
อ่า สาธุอย่าจมเด้อ
ก็เลยสีขาวปังก็เลยสีขาวปัง
น้องคำผงครับ ว้ายไปเขาปลา นี่เป็นครั้งแรกแล้วที่ผมเคยมาปั่นตอน
เนียนเออ
ผมเคยขึ้นกับพ่ออยู่ครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ปั่นผมนั่งเฉยๆแต่ตอนนี้ได้ปั่นแบบ จริงจังสักที เฮ้ย เสียวมาก ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นสุดๆ
เฮ้ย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 เดี๋ยวไปเลยว่า
บ่เหลียวบ่ มันก็ยังมาที่ซ้ำหนีบ่แม่นบ่มีแต่คนเดียวกลับไปหมองนี้
ยัง ให้มาหอดมอง อุ้ย อย่าปั่นเร็ว ปั่นช้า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 ๆได้พ้าเล่มงามนั่นนะครับทุกคนทุกคนเห็นตรงนั้นไหมครับนะครับนี่ตรงนั้นก็คือสวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับทุกคน เฮ้ยมีนกกระยาด้วยเดี๋ยวมันจะมาโฉบเอากล้องผมแล้วครับเดี๋ยวขอ
เอาปลาตัวนี้
ระวังนะครับพ่อหมูเดี๋ยวโดนปลากัด เดี๋ยวโดนปลากัด
โยนมันกระโดดเข้ามา
นั่นไงจะเห็นนั่นครับทุกคนนี่คือจุดออกเรือเดี๋ยวผมไปดูน้องบูมกับน้อง
เฮ้ยน้องมันตกเลย
น้องอ่าเบลก่อนนะครับ เดี๋ยวแห้ง
เฮ้ยเย็นดีอ่ะ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ไหนไหนไหนเออปลาเยอะนะเนี่ยมีแต่ปลาตัวใหญ่
เออวันนั้น
ตายทำตายทำตาย
พระจันทร์สวยมาก
ตายฝัน
มวนดีนะ
น้ำหลังปันไปไต่สะพานมึงอ่ะ
สมมติถ้าใครอยากปั่นแบบนี้นะครับก็มาได้นะครับที่สวนภาษีนครินทร์นะครับทุกคนบัตรคนละสิบห้าบาทนะครับสามคนสิบบาทนะครับสามคนนี้ขึ้นได้แต่เด็กนะครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองถ้าจะขึ้นสองคนนี้ขึ้นได้แต่ผู้ใหญ่
สามสามคนคนละสิบบาท
ใช่สามคนคนละสิบบาทเป็นสามสิบ ดูหัวเรือด้วยนะครับเดี๋ยวชนนะครับยังไม่รู้ อย่าคอ
ครับตันเลียนี่
กัปตันเรือนะครับตอนนี้คือกัปตันสตอร์ กัปตันสตอร์ ออฟดัมไอเซอร์ไอแซคนิวสัน ไปกันใหญ่แล้ว นะคะนะคะน้องแยมครับน้องแยม ไปไปไปเรื่อยๆเดินหน้าเดินหน้าเต็มกำลัง
ใส่
นะครับเรือน้องแยมแล้วก็น้องของผม เออเออ เดี๋ยวเตรียมทักทายเลยครับสตอโบกโบกมือโบกมือ
มันสิมาโซนทำไมปะเนี่ย
สวัสดีครับเอ้ยชนชนชน น้องแยมโบกมือหน่อย ตอนนี้ผมก็ปั่นเรือเป็ดเสร็จแล้วนะครับ ลาน้องๆแต่กับแม่ กลับบ้าน เป็ดเบอร์ห้าหน้าที่นี่ตัวนี้ เบอร์ห้า บ้าคนครับนี่คือฟาร์มวัวที่อยู่ใกล้ๆกับสวนพระศรีนครินทร์นะครับทุกคน เห็นวัวไหม มันคืออะไรนะครับ อ๋อมันคือโคเนื้อนะครับ
มันคือวัวที่เลี้ยงไว้แล้วก็จะเอาไปที่โรง
ใช่ครับเพื่อเอาเนื้อมันไปกิน โคเนื้อ
รู้ไหมครับทำไมเขาถึง
น่าสงสารมัน
ครับตอนนี้กับผมก็ได้เที่ยวที่สวนพระศรีนครินทร์เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ยยิ้มไปมึง
ต่อไปผมจะไปที่ไหนนั้นไปดูกันครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่พระธาตุเรืองรองนะครับแต่เอ่อทางวัดเขาปิดแล้วนะครับทุกคนก็ได้ชมแต่ด้านนอกนะทุกคนนั่นครับนี่ครับพระธาตุเรืองรองตรงนี้
เขาเคยขึ้นไปอยู่
สวยมาก
เขาเคยขึ้นไป
เดี๋ยวผม ให้ดูวัดนี้มีรูปปั้นมาเยอะมากครับทุกคนนี่ครับเขามีเขียนว่าข้าราชการ อะไรเนี่ย แล้วก็มีทหารตำรวจทหารเรือทหารบกครูครับเยอะมาก แล้วก็มีรูปปั้นช้างนะครับ แล้วก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นครับทุกคน
สางเหรอเนี่ย
เสียดายจังเขาปิดแล้ว <laughs> เขาปิดแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ทุกคนครับภารกิจทัวร์ศรีสะเกษของกับผมในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย